สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ ฉันอยากให้คุณรู้ว่า การที่คุณเลือกที่จะอยู่ที่นี่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าคุณจะมาถึงที่นี่โดยการค้นหา หรือเพียงแค่รู้สึกอยากฟังอะไรบางอย่าง ความหมายของการได้พบเจอกันในวันนี้นั้นลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด จักรวาลนี้มีวิธีการเชื่อมโยงเราเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะผ่านการเดินทางของเวลา หรือการเคลื่อนไหวของดวงดาว ทุกคนที่มาที่นี่ในตอนนี้ล้วนมีความหมายบางอย่าง และไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังค้นหาคำตอบ หรือผู้ที่แค่ต้องการฟังเรื่องราวเพื่อเติมพลังใจ การได้ฟังคำพูดในวันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบใหม่ๆ ที่คุณจะได้รู้จักกับตัวเอง และจักรวาลที่ลึกลับนี้ในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด ในวันนี้เราจะร่วมกันค้นหาความลับของจักรวาล ซึ่งเป็นการเดินทางที่ไม่ใช่แค่การสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่เป็นการสำรวจสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเองด้วย คืนนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ แสงจากดาวไกลโพ้นส่องผ่านความมืดมิด พวกมันเหมือนกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ และคำถามเหล่านั้นเป็นสัญญาณให้เราเดินทางไปหาความลับที่ซ่อนอยู่ ในโลกนี้เราอาจเคยรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจบางอย่าง ซึ่งทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอ จักรวาลคืออะไร ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ ความลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลนั้นมันคืออะไร เรื่องราวของเราคือการเดินทางค้นหาคำตอบจากคำถามเหล่านี้ และในคืนนี้เราจะไปพร้อมกันในการสำรวจความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลใบนี้ค่ะ จักรวาลไม่ได้เป็นแค่ที่ว่างเปล่า หรือแค่ท้องฟ้าที่มองเห็นได้จากพื้นโลก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลล้วนมีความเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นการหมุนรอบของดาวเคราะห์ หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนที่ของลมและน้ำ ทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากสายตา ทุกการกระทำของเรามีผลต่อสิ่งอื่นๆ แม้เราจะมองไม่เห็น แต่พลังแห่งจักรวาลมีวิธีที่เราไม่เข้าใจในการเชื่อมโยงทุกสิ่งให้หมุนเวียนไปอย่างมีระบบ หลายคนอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่แค่คำพูดที่เราพูดไปวันๆ แต่เป็นหลักการที่อยู่เบื้องหลังจักรวาลที่เต็มไปด้วยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ ถ้าเราเข้าใจว่าเรามีส่วนร่วมในจักรวาลนี้ ทุกการกระทำของเราคือการเคลื่อนไหวเล็กๆที่จะสะท้อนกลับมาในอนาคต เราจะเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการตัดสินใจในแต่ละวัน และทำให้เราเห็นว่าทุกการกระทำของเราไม่ใช่แค่ผลที่เกิดขึ้นในขณะนั้น แต่จะมีผลไปถึงอนาคตที่เรายังไม่สามารถมองเห็นได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้ง เรารู้สึกว่าโชคชะตาเล่นตลกกับเรา ทำไมบางคนเหมือนจะมีโชคดีตลอดเวลา ขณะที่บางคนกลับต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆ ความลับของจักรวาลที่เราไม่เคยรู้มาก่อน คือการที่ทุกสิ่งในจักรวาลนั้นเคลื่อนไหวตามกฎแห่งพลังที่เรา ควบคุมไม่ได้ ดาวที่เคลื่อนที่ในท้องฟ้าไม่ใช่แค่กลุ่มแสงที่เรามองเห็น มันคือการเคลื่อนไหวของพลังงานที่สะท้อนถึงพลังภายในตัวเรา ทุกการเคลื่อนไหวของดาวนั้นมีความหมายในตัวเอง ทุกการเกิดใหม่และการล่มสลายของดาวนั้นเปรียบเสมือนกับชีวิตมนุษย์ เราทุกคนต่างมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ และความลับที่ซ่อนอยู่คือการที่เราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมันเอง จักรวาลนี้เต็มไปด้วยพลังที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่หากเราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เราจะพบว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับพลังเหล่านั้นได้ สิ่งที่เราเรียกว่าโชคชะตา อาจไม่ใช่แค่การบังเอิญ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของพลังที่เราส่งออกไปและการเคลื่อนไหวของดาวในจักรวาล จักรวาลนี้เป็นที่ที่เต็มไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เราทุกคนมีอำนาจในการเลือกเส้นทางของตัวเอง เราสามารถเลือกได้ว่าจะทำอะไรในแต่ละวัน และทุกการเลือกของเราจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างมหัศจรรย์ แต่บางคนยังคงติดอยู่กับที่เดิม สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือการที่เรามีอำนาจในการเลือก การเลือกทำสิ่งที่ดี การเลือกที่จะเติบโต การเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งมันอาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่เกินกว่าความสามารถของเรา แต่ถ้าเรามองในมุมมองของจักรวาล ทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรา เกิดจากการตัดสินใจที่เราทำในแต่ละวัน มันเหมือนกับการหมุนเวียนของดาว ในทุกการหมุนมีจุดหมายและทางเลือกที่เราจะไป หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาลคือเวลา เวลาไม่สามารถย้อนกลับได้ และมันไม่สามารถหยุดยั้งได้ การที่เรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด สิ่งที่เราทำในวันนี้จะสะท้อนถึงอนาคตที่เราจะพบเจอ เวลาคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเรียนรู้ที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่า คือการเข้าใจจักรวาลในรูปแบบหนึ่ง การให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาของชีวิต คือการเติบโตในทางที่ดีที่สุด การเดินทางค้นหาความลับของจักรวาลไม่ได้มีแค่ความตื่นเต้นและลึกลับเท่านั้น แต่ยังมีบทเรียนที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเข้าใจถึงการเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาล การเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวของดาว และการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น จะนำเราไปสู่การเป็นคนที่เข้าใจโลกและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ข้อคิดและแง่มุมดีๆ 1. การเชื่อมโยงของทุกสิ่ง ทุกการกระทำในชีวิตมีผลต่อจักรวาลและทุกสิ่งรอบตัวเรา แม้สิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยก็สามารถส่งผลใหญ่ได้ 2. การเปิดใจรับสิ่งใหม่ เรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเติบโต 3. การเลือกและการเปลี่ยนแปลง เรามีอำนาจในการเลือกเส้นทางชีวิต การเลือกในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา 4. การใช้เวลาให้คุ้มค่า เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ การใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือการสร้างคุณค่าทางชีวิต เราทุกคนคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความลึกลับ การค้นหาความลับของจักรวาลไม่ใช่แค่การมองหาคำตอบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจการเชื่อมโยงทุกสิ่ง ในโลกนี้ เรียนรู้ที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่า และเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา จงจำไว้ว่าทุกการกระทำของเรามีผลต่อจักรวาล และการเติบโตทางจิตวิญญาณเริ่มต้นจากการเข้าใจถึงพลังที่เชื่อมโยงทุกสิ่งไปด้วยกัน ขอบคุณที่เดินทางค้นหาความลับของจักรวาลไปกับเรานะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนถัดไป ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ